ทุกคนจะพามาดูอะไร ไอเราก็ว่าอยู่ว่าน้องหมา น้องแอลมอนลูกรัก หายไปไหน ได้ยินแต่เสียง ปรากฏว่า ม่อน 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 โอ้ย ไปอยู่ในรูโซฟาทำไมล่ะลูก ม่อน
มีไม้อยู่ดึงไม่ได้นะ ต้องการเอาตัวเล็กเข้ามาก่อน เข้าบ้านก่อน
ไปเข้าบ้านก่อนลูก
เดี๋ยวจะถ่ายไม่ได้ ไม่ต้องมาเป็นกำลังใจ
ม่อน อยู่ไหนไม่ต้องเป็นกำลังใจขนาดนั้นเลย น้องไปมุดในนี้ได้ไงม่อนออกมา <laughs> ดูดิ โอ้โห ม่อน
ตัวเขาเบลอเลยอ่ะมันมีไม้อยู่ไหมตรงนั้น
จับให้หน่อยถ่ายคลิปไว้หน่อย <laughs> ดูทุกคน ไปอยู่ในโซฟาอ่ะให้เห็นโซฟาดูโซฟาหน่อย
นี่ดูโซฟา
เดี๋ยวขิมออกก่อนขิมออกก่อนลูก แล้วหนูเข้าไปทำไมล่ะเนี่ย เอ้า แน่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 อย่าแง้มกันอย่าแง้มกัน ลูกรักกับลูกรัก โอ้โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่แง้มกันดูดิรูนี้ มุดเข้าไปได้ยังไงลูกเดี๋ยวพ่อต้องปิดละ เอ้า ไอ้สองคนนี้ก็
อันตรายที่คาดไม่ถึง อ้าวอ้าวอ้าว
อย่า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  อย่าให้รักกันลูก
โดนขิมด่าเลย
ลูกรักคนที่หนึ่งลูกรักคนที่สอง
คอรมอหนึ่งคอรมอสอง
คอรมอหนึ่งคอรมอย่าดื้อนะเดี๋ยวพ่อปรับคอรมอนะคอรมอคืออะไร คณะลูกรักของแม่ <laughs> คณะลูกรักของแม่เดี๋ยวโดนปรับคอรมอนะลูก
มี20ชีวิต
โอเคมีน้องหมาหมด20ชีวิตพอดีเลยคอรมอครบคอรมอพอดีคณะลูกรักของแม่ โอเคทุกคนใครเลี้ยงน้องหมาก็ต้องระวังนะโซฟาเนี่ยเดี๋ยวต้องไปหาซื้ออะไรมาอุดละ ปิด ไปมุดอะไรไม่มุดมามุดโซฟานี้โอ้ ปวดหัวโอเคเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย